อามา
โดเรมีฟาโซลาทีโด
ไหนอะระบายอันนี้ให้เสร็จก่อนสิลูก เร็วๆ ลูกเป็ดตัวนี้จะเสร็จแล้วนะ เพราะว่าคามิวทำเองเหรอเนี่ย โอ้ไม่ออกนอกเส้นเลยเหรอ ออกนิดนึงเหรอลูก ว้าว เป็ดเสร็จแล้วเหรอ เย้ตบมือให้ตัวเองหน่อย